สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ้ย จำปาดงนะคะ เราจะมาที่ไหนกันเนาะนี่โอ้มีถ้ำมีอะไร
หินพอดีนะคะตอนแรกมันเป็นดินแล้วก็ขุดเข้าไปก็เจอหินก็คือหยุดเลย
ไม่มันมันเป็นคือว่าดินมันมันขึ้นอยู่แค่
อ่ามันเป็นโพรงถ้ำเลย
ก็เลยขุดดินออกก็เลยเป็นโพรงถ้ำ
เข้ามาทะลุไปถึงข้างในนู่น
ครับ
แล้วก็ว่ามันเป็นดินก็เลย
ครับ
ยื่นออก
ที่มาปฏิบัติธรรมที่นานใช่ไหมครับ
พระเด้อพี่น้องใครเข้ามาค่ะ
อ๋อ
ช่วยผู้สร้างวัดนี้
ครับ
ตั้งแต่เป็นฆราวาส
โอ้ดูหินย้อยหินย้อย
สวย
หินนี้สวย
นี่
นี่หินย้อยก้อนนี้สวย
สิบสองปีแล้ว
นี่
โอ้
หินย้อยสวย
โอ้ออกไป มาทำไมเนี่ยยัง
นึกว่าเรียกปุ๊
เสือเหมือนตรงนี้เป็นลูก
ไป
เป็นลูกหน้าเลยเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
ย้อยนี่หินย้อย
เหมือนอะไรอะเหมือนลูกเลย
ก็ย้อยมันย้อยลงมาเองย้อยเป็นธรรมชาติจริงๆต้องไม่
นี่ไงรอยน้ำหยดเนาะ
จริงๆต้องไม่ต้องไม่สัมผัสของพวกนี้มันจะสึกถ้าโดนมือคน
อ๋อเขาต้องมีป้ายบอก
สวยงามค่ะ
น่าจะทำป้ายแปะ
กดตรงไหนให้กดให้
แต่เราก็อยากจับนะ
กดแล้ว
เขาห้ามจับ
เอาเหรอคะ
อยากจับ
ว้ายจริงจับไปแล้วอ่ะเดี๋ยวตัด
ไม่เป็นไรเนาะ
ขอสัมผัสหน่อย
อย่างนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราไปสัมผัสของที่เขาจะออกมาอีกเรื่อยๆเขาจะอยู่
เข้ามาข้างใน
ถ้าเราไม่แตะ
ยังมีข้างในอยู่
มี
มีอีกมี
มีอีกมีอีก
นึกว่าเป็นลูก
ทะลุกันได้เลยเราจะเดินถอยหลัง
อุ้ยเหมือนขาเลย
ฮะ
เท้าช้างเท้าช้าง
เท้าช้าง
เท้าช้างอ๋อ
ก็
อาจจะเป็นรอยเท้าช้างเมื่อหลายปีที่แล้วไง
เงียบมากเราเดินยังง่วงเงียบ
อัศจรรย์เนาะ
เงียบสงบ
พระก็ปรากฏภาวนา
แต่มองไม่เห็นกรด อ๋อ หลวงตาท่านจะมาพัก
ทำไมในถ้ำทำไมเราสวยจังเลย
โอ้
ถ้ำมันสวยมากเลย
ทะลุไปฝั่งตรงโน้นเลยนะ
ถ้ำก็สวย แสงเข้าจากไหนทำไม ถ่ายออกมาแล้วป้าดู
ฝั่งตรงโน้นก็มี
นี่ชมตัวเอง อยู่ในถ้ำนะเนี่ยทุกคน แต่ว่า
กว้างมากเลยนะ
ถอยหลังเข้าวัด
ทะลุเข้าไปตรงนู้นเลยเนาะมันเหมือนโพรงเลย
หนึ่งปี
ไม่เคยมาก็ได้มาไม่เคยเห็นก็ได้เห็นนะ เอฟ ซี ผาย้อย
อันนี้ทะลุ
อ้าวทะลุด้วยเหรอนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าไปช่วง
จะคานเข้าไป
เปิดแฟลชก่อนเปิดแฟลชก่อน
คานเข้าไป
เปิดไม่ได้
มีนิดเดียวเป็นช่องๆเข้าไปเฉย
เอาเปิดไม่ได้ เอาแบตมันน้อย แบตแบตมันน้อยเลยเปิดแฟลชไม่ได้
เข้าไปเสือเข้ามาไหม
มันมืด
โอเค จะได้แคปภาพได้
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้เสือจะเข้าถ้ำ
ต้องใส่หมวก
เข้าถ้ำแล้วสวยตรงนี้เข้านานแล้ว
เสือเข้าถ้ำแล้ว
อ่ะเสือเข้าถ้ำแล้ว
เข้าถ้ำแล้วสวย
ดูแล้ว
เสือเสือจะมุดถ้ำ
ต้องเอาโทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งเปิดให้ช้าเนาะ
แล้ว
เดี๋ยวมันจะติดหรือเปล่าเสือ
ให้ชีมันเข้าไปได้
ตัวเสือติดไม่ได้หรอก
อุ้ย
เสือติดจัด
อะไรอ่ะพี่พับพี่พับ
โอ้
สวยมากเลย
อุ้ย
สวยสวย
สวยมาก
เลยโอ้ระยิบระยับ
อย่าไปจับนะ
สวย
อย่าไปจับ
มุดมุด
คืออะไรอะคะพลอยเหรอ
อันนี้เป็นอ่าเขาเรียกว่า
กินเกลือ
ไม่ใช่
โอ้โหแสงวิบวับวิบวับเลย
แต่ในกล้องไม่ไม่บัก
เสือเข้า
ใช่ใช่ต้องรู้ตา
เหมือนไฟเลย เหมือนฟันอะไรอ่ะ
สวยมาก
อุ้ยเสือระวังมันจะงับ
โอ้โหทีนี้กูเต็มไปด้วยกล้องเลยกู
นี่ไง
กูเลยไม่เห็นเลย
เสือเข้าถ้ำแล้ว
เสือเป็นหินที่สวยมาก แต่นี่เหมือนฟันมากเลยอ่ะ
มอง ตาเปล่าจะสวย
เหมือนฟันอะไร
ทะลุไปทะลุไหนไปทะลุไหน
เนี่ย
ไปแล้วพี่น้อง
หินที่เหมือนฟัน
โอ้
เสือโดนงับแล้ว
แล้วเวลาหน้าฝนเนี่ยผม
ไหนไหน
มีคนแอบส่อง
เนี่ยเหมือนฟันจริง
ออกมาตรงไหน
ไหนไหนลองโผล่หน้าออกมาสิ
โอ้แอนไป โผล่ตรงนั้นเลย
เข้าถ้ำไปแล้ว
ไปโผล่ทางโน้น
น้ำฝนหน้าฝนก็จะ
จะไปกราบพระก่อน
ตามช่องเนาะ ช่องนี้ก็จะเล็ดออก